Ford Raptor สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ครับ คันนี้วันนี้เข้ามารับบริการติดฟิล์ม สาม เอ็ม นะครับ รุ่น Ultra Clear แล้วก็เดี๋ยวพามาดู ล้อ Enzo Forged นะครับ อี แซด ศูนย์ หนึ่ง นะครับรัดคู่กับยาง สองเจ็ดห้า หกสิบ ยี่สิบ Toyota เอ ที สาม ตัวนี้จะได้สเปคสูงกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ก็มิติรถก็จะดูสวยนะครับ สวยเต็มซุ้ม ตัวนี้ล้อฟอร์ดของเรานะครับ แบรนด์ Enzo ก็พร้อมจำหน่ายที่ดีลเลอร์ทั่วทุกสาขาในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้รับประกันให้ตลอดอายุการใช้งาน ราคาไม่แพงครับ ล้อชุดละ หกหมื่นเก้าพัน บาทกับการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน